สวัสดีทุกท่านวันนี้ ถ่ายให้ดูทางเข้าสวนนะครับ ปกติผมจะเป็นคลิป short สั้นๆครับแต่วันนี้จะลองใส่คลิปยาวดู นี่คือบรรยากาศทาง วันนี้ผมออกจากสวนครับ ท่านเห็นน้ำข้างหน้านี้เป็นน้ำปล่อย มาจากอ่างเก็บน้ำบวกกับน้ำในหมู่บ้านครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมาสองคืนนะครับ บริเวณทุ่งนา บ้านสวนที่ผมอยู่นี่จะเป็นพื้นที่ ทุ่งนาครับ น้ำก็ไหลจากหมู่บ้าน ที่เขาสูงกว่า เพราะว่าทุกบ้านเวลาเขาสร้างบ้านแล้วก็จะถมที่สูงครับ ตรงทุ่งนาก็เป็นที่รับน้ำ แล้วก็ เขื่อน ตรงนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำครับ ที่ตำบลห้วยใหญ่เขาก็ปล่อยมาด้วยครับ เพราะว่า เขาก็พร่องน้ำเตรียมรับน้ำฝนก็ สิบ สิบห้าถึงสิบแปดครับ ก็บอกว่าจะมีพายุ อาจจะมีฝนตกเยอะก็ปล่อยมาเยอะเลยครับ บรรยากาศออกจากสวนครับ ก็สุดแล้วแค่นี้ครับ ประมาณสองร้อยเมตร อันนี้จะเป็นเขต หมู่บ้านบ้านโคกหมู่ที่หกครับ บ้านสวนของผมก็ค่อนข้างจะ อยู่ใน ห่างจากหมู่บ้านมาประมาณสามร้อยเมตรโดยประมาณ บรรยากาศสบายๆครับ ข้อดีคือไม่ได้ยินเสียงรถยนต์เพราะไม่ได้ติดถนนใหญ่ห่างสามร้อยกว่าเมตรสี่ร้อยเมตร กลางคืนนี้ฟังเสียงนกเสียงกบเสียงเขียดร้องครับ ไม่รู้จะเห็นท่อทางขวามือว่าอันนี้คือน้ำที่เข้าไหลมาจากหมู่บ้านครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ตรงนี้คือถนนในหมู่บ้านครับเนี่ยท่านจะเห็นว่า slope ขึ้นทางเขาขึ้นนิดๆก็คือ ท่านจะสังเกตเห็นซ้ายมือครับ <laughs> บ้านก็ยกสูงมากไอ้นี่คือ หมู่บ้านที่เขาสร้าง หลังๆครับเขาก็จะยกพากันยกสูงยกสูงเรื่อยๆครับทีนี้ <laughs> ดินที่ไม่ได้ยกสูงก็จะเป็น ทางน้ำไปครับน้ำก็จะไหลไป ที่ทุ่งนาที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ อันนี้เป็นถนนใหญ่นะครับเส้น จากเมืองเพชรบูรณ์ไปห้วยใหญ่เป็น เส้นนี้เหมาะ เหมาะสำหรับใครชอบปั่นจักรยานครับผมมาอยู่นี้ผมเจอ เจอหลายกลุ่มเลยครับเขาปั่นเส้นนี้ครับเพราะว่า รถไม่ถือว่าเยอะสักเท่าไหร่ครับถนนเขาค่อนข้างดีเขามีหลายทางแล้วก็ ก็คือ ถนนไม่ค่อยครุขระเท่าไหร่ไม่ค่อยมีหลุมมีบ่อเท่าไหร่ถนนก็จะเรียบเพราะว่าเขาเพิ่งสร้างใหม่ แล้วก็ซ่อมแซมไปบ้างละ ช่วงนี้ก็จะเป็นหวัดนิดนึงครับฝนตกตากฝนบ้าง อันนี้เป็นเขตตัวบ้านโคกเลยครับก็เป็นชุมชนไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าถือว่า กึ่งเมืองกึ่งชนบทครับก็ มี ห้างมีร้านเล็กๆครับ อันนี้คือบ้านโคกตัวตัว ตัวชุมชนใหญ่ บ้านข้างหน้าเขามีงานครับ งานขาวดำครับก็เป็นบรรยากาศบ้านทุ่งครับ คนชนบทค่อนข้างจะดีครับเวลามีงานนี่เขาเขาจะมาช่วยเหลือกันเยอะมากครับ เวลามีพระสวดพระอะไรเขาก็จะมาฟังกันทั้งหมู่บ้านครับก็ รู้สึกว่าอบอุ่นดีครับเพราะว่าในในชุมชนเมืองส่วนใหญ่ครับเวลามีงาน ขาวดำงานอะไรนี่เขาจะไปตั้งสวดที่วัดครับแต่ที่หมู่บ้านแถวชนบทเขายังตั้งสวด ที่บ้านเขาอยู่ครับชาวบ้านก็จะมาช่วยเหลือกันเยอะครับ อันนี้ก็จะออกจากชุมชนบ้านโคกนะครับก็ตำบลต่อไปก็จะเป็นตำบลตำบลดงมูลเหล็กครับ ท่านไม่ต้องถามว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่อร่อยหรือเปล่าครับผมยังหาไม่เจอเลยครับก๋วยเตี๋ยวดงมูลเหล็กครับอาจจะหลายที่ก็ได้ครับเป็นชื่อเรียกครับ ผมก็เพื่อนก็แซวหลายคนแล้วบอกว่าก๋วยเตี๋ยวดงมูลเหล็กอร่อยไหม <laughs> ผมก็ยังหากินไม่ได้เหมือนกันนี่ก็จะเป็นเขตตัวเมืองตำบลดงมูลเหล็กครับ มาดูกันว่าจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวดงมูลเหล็กในตำนานไหมครับ ผมว่าไม่ไม่น่ามีครับมีแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปครับ หรือว่าอาจจะเป็นร้านดั้งเดิมของผมมันก็ยังไม่เคยลองแต่ว่า ร้านที่เวลาเรา search ดูใน Google อะไรก๋วยเตี๋ยวดงมูลเหล็กก็จะขึ้น เรื่องขึ้นมาผมก็ไม่รู้ว่าที่นี่หรือเปล่าหรือว่าที่อื่นครับตำบลดงมูลเหล็กผมว่าน่าจะมีหลายที่อะ แต่ที่เพชรบูรณ์ผมว่าไม่ไม่ไม่น่าจะใช่ครับ ก็เห็นเพื่อนจะแซวมาครับก็ สรุปแล้ว ยังไม่เจอครับหรืออาจจะมีก็ได้ อันนี้เป็นตัว ชนเอ่อตัวเมืองของตำบลดงมูลเหล็กครับเขาเป็นเมืองเล็กๆครับจะใหญ่กว่าบ้านโคกเมื่อกี้นิดหนึ่งครับ ที่นี้ค่อนข้างจะ คลึกครื้นกว่า ตลาดสดเขาจะมีขายของทุกวันครับแต่ดงมูลเหล็กเขาแต่ที่บ้านโคกครับเขาขายเป็น ไม่ทุกวันครับอาทิตย์หนึ่งประมาณสักสองรอบถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ที่นี่เขาจะเปิดขายทุกวันครับ เป็นตำบลที่ค่อนข้างใหญ่กว่าบ้านโคกนิดหนึ่ง จังหวัดเพชรบูรณ์เขามีคำขวัญประจำจังหวัดครับเขาบอกว่าเป็นเมืองที่อยู่สบายครับเนี่ยผมมาอยู่ปีครึ่งแล้วผมชอบมากครับขับรถสบายมาก ถนนหนทางค่อนข้างจะดีครับเพราะว่าเขา เป็นถนนลาดยางเกือบหมดแล้วครับผมยังไม่เจอถนนลูกรัง ไม่ถึงว่าถนนที่ตัดผ่านไปบ้านหมู่บ้านต่างๆตำบลต่างๆครับส่วนมากก็จะเป็นลาดยางหมดแล้วครับ รถติดก็นอกเมืองไม่ค่อยมีครับมันจะติดในชุมชนหรือในตัวเมืองนิดๆหน่อยๆครับไม่ถึงว่าเยอะครับ ถ้าท่านเคยอยู่ในเมืองใหญ่แล้วมาอยู่ที่เพชรบูรณ์ จะเห็นถึงความแตกต่าง และสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งครับท่านจะเห็นข้างหน้าครับนั่นคือเขาค้อครับ เขาค้อในหน้าฝนท่านจะมองไม่เห็นยอดเขาเลยครับเนี่ย เมฆจะปกคลุมยอดเขาหมดเลยเนี่ยถ้าท่านจะมาดูทะเลหมอกครับให้มาหน้าฝนครับ ไม่เจอทะเลหมอกแต่จะเจอทะเลเมฆครับสวยไปก็คือทะเลหมอกที่ทุกคนเข้าใจแล้วนะครับคือเมฆมันตัดผ่านยอดเขาครับก็เนี่ยหน้าฝนเจอแน่นอนครับถ้าว่าอากาศมัน คือคืออะไรนะมันมันพอดีกันมันก็จะมีทะเล หมอกทะเลเมฆให้ท่านเห็นครับสวยงามครับผมเคยไปติดอยู่บนยอดเขาครับมองไม่เห็นข้างล่างเลยครับ มีเมฆติดอยู่กว่าจะ เราก็ต้องเสี่ยงขับรถลงมาครับ แต่ต้องใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งพอหลุดมาจากเมฆครับก็จะเป็นโล่งเลยครับ มองกลับไปข้างบนก็จะเนี่ยเหมือนเลี้ยวข้างหน้านี้ที่ที่ท่านเห็นนะ ไอ้นี่คือเขาค้อ ที่ว่าเมืองเพชรบูรณ์น่าอยู่อีกอย่างหนึ่งคือเป็นเมืองอยู่ในหุบเขาครับ เพราะว่าเขาจะมีเทือกเขา ไม่แน่ใจว่าเทือกเขาเขาเรียกเทือกเขา เขาค้อหรือเปล่าครับฝั่งนู้นที่เห็นข้างหน้าและข้างหลังก็จะเป็นเทือกเขาจังหวัดชัยภูมิครับจะเป็นแนว เป็นเป็นเป็นสองแนวเขาที่มาล้อมรอบเพชรบูรณ์ครับ ครั้งหนึ่งเคย เคยมีคนเสนอว่าจะตั้งเป็นเมืองหลวงมารอบหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ประสบผลสำเร็จครับ <laughs> ส่วนสาเหตุก็ ก็ส่วนมากคนคือเจ้าขุนมูลนายเขาจะอยู่ในเมืองกรุงอยู่แล้วครับจะให้เขามาอยู่ที่นี่คงลำบากครับ และ ก็คือคล้ายๆกับครั้งหนึ่งที่เขาเคยจะมาตั้ง โรงเรียนนายร้อยจปรที่เพชรบูรณ์เขาก็มาตั้งแล้วครับแต่ว่าไม่ประสบผลสำเร็จเพราะว่า เกิดโรคระบาดครับโรคห่าเกิดขึ้นเขาก็เลยเปลี่ยนแล้วก็ การเมืองที่มันเปลี่ยนไปด้วยก็ไม่ได้มาตั้งครับ ก็เลยอยู่ในที่เดิมในกรุงเทพทุกวันนี้ครับก็ สมัยหนึ่งครับในสมัยรัฐบาลเผด็จการครับ รัฐบาลที่เขาปฏิวัติมาก็ไปสืบหากันเองครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นเมืองที่สงบ สบายๆเหมือนคำขวัญจังหวัดเขาครับ ก็ก่อนจะจบคลิปวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ฝากติดตามรับชมช่องบ้านสวนอรพันธ์ครับ คลิปง่ายๆ คลิปแบบ ทั่วๆไปครับ ตัดต่อไม่ต้องเยอะ <laughs> เสียงธรรมชาติ ภาพธรรมชาติผมไม่ได้ตัดแต่งอะไรครับผม ผมทำคนเดียวครับ ทีมงานผมก็น้องแมวสามตัวก็ช่วยเข้ากล้องบ้างไม่เข้ากล้องวันนี้อยู่หน้ารถไม่มีครับ ตอนนี้เขาคงนอนแล้ว วันนี้มาทำธุระนอกสวนกันนิดหนึ่งครับ ก็อย่าลืมติดตามช่องได้เหมือนเดิมครับ มี คลิป หลายๆชนิดให้ดูครับ น้องแมวทำสวน ชีวิตทั่วๆไปครับ แล้วก็ ผมมี คอนเทนต์ใหม่ครับเกี่ยวกับกีฬาและการท่องเที่ยวก็ฝากไปรับชมได้นะครับ ก็ช่วงนี้พรีเมียร์ลีกเริ่มขึ้นผมอาจจะมีสัก มีคลิปลงบ้างครับ ผมยังไม่ชัวร์ว่าจะลงแบบไหน อาจจะเป็นสรุปประจำสัปดาห์นะครับ ก็ติดตามกันได้เหมือนเดิมครับ ขอบคุณครับผม